ครับวันนี้ผมเซลล์พิทักษ์นะครับ ก็มาส่งมอบรถให้กับโอกับนุ่นเนาะนะครับ วันนี้มาออกรถรุ่นแคปยกสูง LDA นะครับ Pro Max เป็นไงครับผมเห็นแม็กแล้วเห็นรถแล้วเป็นไงถูกใจไหมครับ
ถูกใจแล้วหล่อ
ถูกใจเนาะ
ครับผม
นะครับผมแล้วอันนี้แต่งได้ตามที่เราสั่งเลยไหม
ครับผมถูก ตามที่คิดไว้เลยครับผม
อ๋อตามที่สั่งเลยเนาะนะครับผมแล้วก็เรื่องไฟแนนซ์เรื่องอะไรยุ่งยากไหม
ครับผม ไม่ยุ่งยากครับแป๊บ
ไม่ยุ่งยาก
เดียวเลยครับก็จ่ายให้
แป๊บเดียวเนาะนะครับผมไม่ยุ่งยากแป๊บเดียวเนาะออกรถกับผมเป็นไงสบายใจไหม
สบายใจครับ
สบายใจเนาะ
ครับผมแล้วมีอะไรก็ปรึกษาพี่ก็รวดเร็วทันใจเลย
มีอะไรก็ปรึกษารถทันใจเนาะเวลาระหว่างรถตกแต่งผมก็มีการถ่ายรูปส่งให้ดูเนาะเป็นความคืบหน้าใช่ไหม
ครับ ใช่ครับพี่
นะครับผมถ้ามีใครเขาอยู่ต่างจังหวัด อยากจะออกรถลังเลเอ้ยออกรถกับผมจะปลอดภัยไหมลองช่วยบอกเขาหน่อยยืนยันหน่อย
ครับเดี๋ยวออกรถกับพี่พิทักษ์นะครับออกง่ายครับปลอดภัยนะครับในช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ทางไลน์นะครับ
คือในทางด้านพวกโซเชียลปลอดภัยแน่นอนไม่ต้องห่วงเนาะมีตัวตนจริงเนาะปลอดภัยเนาะ
โซเชียล ปลอดภัยแน่นอน ครับผม
นะครับผมโอเคงั้นวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปส่งมอบความสุขให้กับโอกับนุ่นก่อนนะครับ สวัสดีครับ